มาละขาย
มันตายเลย
อืม
กบมีตัวโตใหญ่ๆ
อืมจะ
เจ้าบ่ได้กินบ่
บ่เขาบ่ได้อยาก
เป็น
บ่อยาก คือบอกว่าให้เอื้อยจ้ะ
ข้อยอยากกินปลาข้อย
เอาปลาก็ต้องเปลี่ยนเอากบไปเปลี่ยนเอา
นะ
ขังไว้ บ่ต้องหักขามันบอกผัวเจ้าขังไว้ปูดำนี่มันบ่เต้นเอาดอก ขังไว้อัน นั่นก็ได้บ่หักขามันบ่ตายกบน่ะ
นะล่ะอยากได้ช่อยๆบ่
ก็ได้ยาวน้ำใส่
อยากได้ช่อยๆอ่ะเก็บเอา
จังโมงเลยจะเมื่อน่ะเมื่อมื้อนี้บ่คือเมื่อวานนี้
หวานนี่
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะ แล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาวันนี้ก็มาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเส้นเก่าเส้นเลยเคย หลังจากบ่าวจ่อยลงคลิปไปอ่ะคือบ่มีคนเบิ่งพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังเนาะ ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่วยเบิ่งคลิปบ่าวจ่อยหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องลงไปกะ สิบเช้า วิวนะนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่าวจ่อยงงหลายพี่น้องเนาะ ซอยเบิ่งคลิปบ่าวจ่อยเด้อบ่าวจ่อยก็ เฮ็ดคลิปมาก็โดนละละแต่ว่าก็ ทำคลิปไปก็ว่าคนติดตามก็ สามสี่หมื่นอยู่สามหมื่นเนาะการยังบ่มีคนเบิ่งบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังพ่อแม่พี่น้องก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดบ่จะขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็มาหาบ้านน้องลอยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะน้องลอยเพิ่นไปอยู่กันอยู่ซานอยู่น้องเพิ่นนี่ก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องไป โอ้ไปลมแล้วก็ไปพูดคุยนำกันเลยพี่น้องเนาะทางบ่าวเวียงเราขึ้นไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะ บ่จอยยัง ว่าแบบๆอยู่ในกลางแดดนี่แหละพี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ทางเฮือนน้องลอย
ตั้งมานี่ยางมานี่ โอ้แค่เลยจ้ะ
ป้า
มากับไผ
แม่กับลูกของหนู
สองคนบอก
เออ
มาเอาหยัง
นะมาหากินกบของบ่
ไปหากินกบ
โดย
เอาแล้ว
สบายดี
สบายดีป่ะจอ
เอาไปหากินกบเนี่ยไรน่ะ มีกบบ่เฮือนเจ้าน่ะ
นี่กบ
บ้านนี่ ได้บ่
กูคอยขายเมื่อวานนี้ก็ได้ เมื่อเช้านี้ก็ขาย
ขาย
แมน
เอาแล้วไปนั่นว่าว่าอยากกัน ให้คอยชื่อยานวดมาเปลี่ยนเด้อก็บ่ให้ชื่อมาอยู่มื้อนี้ บ่ให้
อ้าวคอยว่าว่าว่าเวียงไม่ได้มาคอยก็ขายหมด
บ่
คอยบ่ฮู้เจ้ามา
ก็ว่าว่า
ตอนแรง ไปเยืองอีกตอนแรง
จนเท่ายืนกบไล่พุ่นได้ก็ยังสิให้
ไปอีก ข่อยสากแล้วเดี๋ยวโคมเพิ่นเด้อสากเลย
อืม บ่ว่าจะขายเด้อว่าคำคอยสิซื้อคำขายนะ
ข้อยบ่รู้จักไป เจ้ามาข้อยบ่รู้ เจ้าบ่ได้บอกข้อยนั่นแหละ
เนาะ บ่บอกกับทางไว้ก่อนแล้วจากมือไล่มาละขาย
มันตายเลย
อืม
กบมีตัวโตใหญ่ๆ
อืมเจ้า
เจ้าบ่ได้กินบ่
บ่ข้อยบ่ได้อยาก
เป็น
บ่อยาก คือบอกไว้ให้เอื้อยใช่
ข้อยอยากกินปลาข้อย
เอาปลาก็ต้องเปลี่ยนเอากบไปเปลี่ยนเอา
นะ
ทางไว้ บ่ต้องหักขามันบอกผัวเจ้าขังไว้ผู้ดำนี่มันบ่เต้นออกหรอก ขังไว้อัน นั่นก็ได้บ่หักขามันบ่ตายกบน่ะ
นะล่ะอยากได้ช่อยๆบ่
ก็ได้จะเอาน้ำใส่
อยากได้ช่อยๆเอาเก็บเอา
จักโมงเอื้อยจะเมื่อน่ะเมื่อมื้อนี้บ่คือเมื่อวานนี้
วันนี้
เดี๋ยวว่านอนอยู่พี่เลยบ่แม่นบ่
บ่ได้นอนนะ
อืม
เจ้าคือบ่ให้เรานอนนำแหน่
ไม่อยากนอน
ใครบ่อยากนอน
เอื้อยคอยแล้ว
จะบอกเราอยู่บ่
เออก็บอกแล้วมันว่าอุ้ยพอสิอยู่เฮือนคอยเขาอยู่หัน
ฮะ
ข้าวสารยังหลังเอาข้าวสาร
อ๋อยังคนรักเอากระชานแล้ว
ยันหลักเอา
เนอะ
เออ แล้วว่ามาหาขอกินกบแล้วไล่ให้เราอยู่บ่วาน
ได้เครียดให้ให้เครียดแม่น
ได้เครียด กบไล่จากโตกบ
กบซองโต
กบสองโต
แม่นขายหมด
ขายไปเลยเครียดนะบ่ได้
<laughs> ดู เครียดนี้ได้เอาไว้ให้เอื้อย
เอ อมื้อนี้ยังเดืออยู่บ่เครียดมื้อ
อุ้ยผู้คอยขายหมดเลย
ขายไปเลย
หมดเลย
เอาแล้วเป็นได้บ่อยากเอายังให้แท้ได้หยังก็มีแต่ขายแนวกินก็ยังขาย
บัดเจ้าของเราบ่ได้กินดิ
แม่น
เจ้าของบ่ได้กิน
เป็นหยัง
พอได้เงินหน้าคนตายอยู่บ้านพุ่น
ว่าไหนอีก
บ้านคอยหั่นแหละ บ้านกลางหั่น
พอได้เงิน
แม่นมีเงินทำเก็บ ถ้าสิชื่อปิงนัวก็บ่มีคอยประรับเอาปิงนัวในมื้อเช้านี้นี่ ปิงนัว
ไปเซ็นเป็นนัวไว้
แม่น
ไปหลับเอา
แต่ ขายเงินขายกบมันได้ไปจ่าย
<laughs>
เอ้าสิหัวยัง
กบเละ กบเละเคลียร์คันไผแน่คนตาย
เสีย เสียกันไป
เสียกันไพ่เนี่ย
ดู
เราได้เสียกันไพ่นะ
โมบุญแน่
ฮะ
บ่รู้จักคอย
หมูจัก
ผัวคอยกำเงินคอยบ่ได้กำเงิน
เออผัวเจ้าเป็นคนกำเงินน่ะเนาะ
แม่น
เจ้าบริกรรมเนาะ
บ่คอยบ่ได้กำ
เออ
เลยบ่จังหยังเลย
ผัวคอยขำค่าติ มันไปหา
เออเราไปหาแม่นเราขายเรามีสิทธิ์ขาย
แม่
เจ้ามีสิทธิ์กินอย่างเดียว
โดย
หาให้กินได้กินเนาะ
กิน
คำบ่หาแล้วบ่กิน
บ่กิน
อืมสุดยอดปัดหมักซิบเลยแบบนี้ อืม นางโดย
บุญมีบุญมี
ธรรมดา
เฮ็ดหยังอยู่นี่ฮะ
คิดว่านางลอยนอนกลนกอดๆในห้องก็
ไป
กินนี่แล้ว
เป็นยังไงโจรมันได้มาคอบ้านบ่เมื่อคืน
ไป
โจร
บ่เห็น บ่เฮ็ด
ผัวบ่ได้ไปยามบ่
บ่บ่ได้ไป
เลยเราบ่ได้ไปยามเลยไปก้านกบ
โดย
อืม
เราไปการกบการเขียนให้น้องลอยแล้วบาดนี้ น้องลอยไม่ได้กิน
คือว่า แอมเกิงนี่บ่ธรรมดาเนาะ
คอยแกงเอาแน่คอย
แกงหยัง
ป้า คอยปิ้งให้ ปิ้งเอาแน่
เอาเอาบุญมีเอาเอา เอา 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 เอาเอา ไอ้หยุดไอ้หยุด
ไอ้เกิงน้อย ไอ้เกิง
มักหยอกได้บุญมีนี่เห็นนี่เอ้ย อารมณ์ดีได้นี่ ว่ามันอ่าเมื่อนั้นบางที่ยังเจอเหี่ยวแล้วเจ้าบ่เปลี่ยน
เห็ดหยังเหย
เจ้าบ่เปลี่ยนส่งให้ลูกเลยลูกงุนงิดมันคันคายกับโตมันทำเหี่ยวปุ๊บแต่เปลี่ยนให้ปั๊บโลด
โดย
อันนี้ปล่อยจนส่งแห้งค้าก้นลูก โย่มันไหมันงอแงเด็กน้อยเนาะบุญมีแม่นบ่ แม่นบ่ จับมือหน่อย จับมือหน่อย ชิบูชิวิชิบูชิวิ โอ้โหเป็นยังไงนี่ ฮะ ว่าภาษาตัวอยู่ฮะ ว่าภาษาตัวอยู่ฮะ ว่าภาษาเพิ่นนี่คือว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่านั่งดอย เป็นลูกครึ่งเขมรบ่วะ
ไป
เจ้าน่ะ แม่นบ่
บ่แล้ว
แต่ว่าอันเป็นลูกครึ่งเขมรบ่คือบ่คือบ่เข้าใจภาษาวะ
อาโก ย
บ่แม่นพี่น้องเนาะมันเป็นชนเผ่าบลู
น้องลอย
สวัสดี
เอาบรู
แม่นบ่น้องดอย
แม่
เออ
ไปซาบโร
ซาบารู
ไปซาบโร
ภาษาลาวเทิงคำบอกง่ายๆที่บ้านเฮากัน
อ่า
เราสูงเนาะ
ลาวเทิงบ่แม่นลาวจู
เราเถอะเราสาเรา เราเทิง
บ่นงยาพะทายแล้วบ่
ใช่ไป
บ่คอยถามบ่นง
จากแล้วเราบ่ได้มาบ่มัน
บ่ บ่เห็น
เจ้าให้แล้วบ่
บ่
เจ้าถามเอื้อยเจ้าอยู่บ่เมื่อวาน
คอยถามอยู่
ถามแล้วว่าอะไรเอื้อยเจ้าว่าอะไรเอา
เออ
บ่ได้เว้าอะไรความบ่ได้หายมันเว้า
เอื้อยเจ้าว่านะ
ดู
เออ เจ้าเจ้าเจ้า
อ่า
เจ้าถามว่าเป็นหยังคือว่าบ่นุ่งสิบ่
โดยว่าคือบ่น้องไห้ก็เห็นทางโทรศัพท์คิดว่าจอย ให้แล้วบ่มีเงินมีคำสิหายคอแล้วเนาะ
มา เดือดแล้วนั่นเลย
เงินคำบ่มีไปละล่ะไผสินั่งเผาอยู่หั่นโอ้ยขอได้บ่ได้พังมานั่งเผาเจ้าเด้อ
อืม
เอื้อยจะว่าพ่อเนี่ยนะ
เลย
เดือดจะดีอันนี้เนาะ
เออ
ไผสิดุนั่งพายหั่นโอ้ยไปถ่ายเอาสามเทื่อสี่เทื่อคิดหลายๆแล้วเงินนั่น
อืม โอ้ หลังแห้งนะเอ้ยเจ้านี่เนาะ
ดู
แบบอยากให้ถ่ายแบบ
มันเราหึงเขาได้เงินได้มาได้เงินในบ่ถ่ายได้ยา
อืม
บ่ถ่ายได้ยาโหลด
วันนี้บ่จอยต้องบุกถึงบ้านแน่เหมือนเนาะ
คอยบ่มีเงินเราก็สิให้คอยอยู่ก่อน
จักแล้วคอยดูฮู้ได้ตอนนั้นได้
บ่ให้บ่
เอื้อยคอยไปบ้านพูนบ้านน้องเบน
บ่
แม่น
ใช้โลบ่เอ้ยเจ้าไป
แม่
โลไปอีกเลย
เลาะไปอีก
เจ้าคือบ่เราคือเอ้ยจ้ะ
บ่
ให้ผัวโลผู้เดียวพ่อเจ้าเนาะ
พอเลย คอยเอาลูก
อืม
เราคือยันเป็นวินบ่กินแล้วบ่กินยามาเลย
กินเลย
กินได้ยามื้อนี้นะ
คอยกินแต่เช้าพูน กินกินข้าวแล้วกินยา
กำลังกินยา ยันวะ อย่ามัน เกิดเหตุฉุกเฉินอีก
บ่
โยกคำว่าบุญญาเกิด เกิดเหตุฉุกเฉินนะบ่ลาวมาบอกมัน
บ่บ่ได้มามื้ออื่นต้องมา
แล้วบอกเจ้าแล้ว
บอกแล้ว
เออ
อืม เมื่อวานนี้รับมาบ่
มา
อืม
เจ้าคือบ่มาเมื่อวานจ้ะ
คอยคาเวียกเนาะ
มา มาเวียงเดี๋ยวบ่เห็นใช่หมอ
เออคาเวียคือกัน ใหญ่มากมือบ่ฉายยันว่าเจ้ากี่ข้านนั่งนำเนาะ มาบ่มีหยังให้เนาะ
อืม เจ้าบ่ให้บ่ฉัน
บ่
อย่าบ่ให้
เอื้อยคอยให้ได้บ่มีเงินมีคำนั่งซื่อๆก็ได้
เอ้ยจะเว้านะ
เออ นั่งซื่อๆคอยหายได้บ่มีเงินมีคำมันมันหายบ่นงค่ะ
แม่นบ่เราว่าเราอย่าเว้าแล้วแม่นบ่ ผู้อื่นเด้
บ่นงบ่เห็นบ่เห็นมาเลยมันว่ามันว่าจะคอยบ่เห็นมาใช่หมอย ดีเอ้ยเอื้อยคอยว่าดีเอ้ยบ่มา
เอ้ยจะเว้านะ บ้ามื้อนี้ต้องไปเคลียร์ ไปเคลียร์ประเด็นเอ้ยนั่งโดยนะบัด
พาน้องลอยนี่แหละไป
ไปบ่
ไปใส่
ไปบ่
ไปเคลียร์เอื้อเจ้าแล้ว
บ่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 ไปบ่ไป
เป็นหยัง
เขาอยู่อยู่เฮือนน่ะแล้ว
ยันผัวมาแล้วบ่เห็นบ่
บ่คอยบ่ได้ไป
ไปแล้วนอนอยู่พุ่นเลยเขาบ่ได้มาส่งเลย
บ่บ่บ่ คอยบ่อยากไป คอยขี้คร้านไป
ขี้ข้าน
อืม
เอาแล้วย่างเอานะมันจะได้ให้ขี่รถนำ
เฮ้ยขี่รถได้บ่วะ
ให้ ให้ย่างเนาะมันมี
ย่างลัดทงนี่ไป
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยจะย่างลัดมาทางไหนคือว่าย่างมา
นี่ฮอด
นี่
ฮอดเฮือน แม่พอเสริม
โอ้มาทางเงินบ้านทำรางกู
มาทางนั้น
แม่น
อืม มาเราก็เนาะจังมุ่งเรามาหอนวาน
สองโมง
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 เว่าไปชื่อนะอันนี้คนประจักมุ่ง
สองโมงปลาย เจ็ดแปดโมงนะ
ช่างสองโมงปลายเจ็ดแปดโมง ว้าย
คนมาจักหยังนะเว่าไปชื่อเนาะ
น้องลอยนี่ว่าไปเรื่อย
คนเว่าไปเลยนี่เนาะมันมี
บ่ไปเลยเลยนะ พูดเว้ย
อ่ะไปนะแม่แม่ เจ้าหน้าการตกหัวคันไดเนี่ยว้ายลูกข่อยตกหัวคันไดจะว่าอีกแล้วนี่
ให้มาเวียงเมื่อบ่
บ่เลยพอสิหายเว้ยว่าไปทุกทีตัวเรนคอยหายเจ้าได้เวนี้ได้
อะไร
โอ้นางลอยเดือด
อ่ะ
ให้เรื่องไหนนี่แกบ่ให้มาเวียงเอามือ
เดือดจะเลย
ว่าไปทุกทีตัวเรนขลำไปสิบ่
สลับเรื่องไหนเนี่ยนะ
พวกคอยแห่ง มามาให้ได้ มาหาย
อืม เจ้าเจ้าอันเจ้าถามเพื่อเจ้าอยู่บ่ว่าผัวข่อยอยากได้ลูกเจ้าเจ้าถามอยู่บ่
บ่
ถามแล้วมันมาให้
อ่านเขาเว้าอยู่จะไปเว่าไปตัวที่เราอยากเราก็แพงคือกันลูกเรา
มันบ่ให้ บ่ให้บ่ให้มันเว้า
อืม แล้ว
มันเว้าแล้วให้เว้านงมานี่คอยโอ้คอยขี้ขาด
เอาแล้ว
ขี้คานสิปาก <laughs> บ่มีหยัง
เอาแล้ว
มีหยังแค่นี้คือบ่ลาวหันมีข้าวบ่ข้าวกิน
อยากให้แต่บ่เล่าวทายบ่
นั่นดิ แบบนั้นแหละ
เออเจ้าก็อยากให้แต่บ่เล่าวทายบ่เจ้าก็
บ่
ฮะ
บ
เว้าคักแล้วนะเว้าความในใจออกมาแล้วนะเดี๋ยวนี้น่ะ
่ <laughs> เอาแล้วคนบ่ได้เว้าเด้อ
บ่เว้าคักๆแล้วนะเนาะบ่จอยเนาะ
เว้าทั่วเทพทั่วเดนนั่นโอ้ย
เอามาอยากให้แต่บ่เล่าวทายก็จะให้แต่บ่เล่าวทาย เว้าออกมาตรงๆแล้วนะเอา
บ่
ต้องลอยปากบ่ได้บาด
เออ
ข้อยบ่ได้เว้า
เว้าออกมาเลยเปิดเผยความในใจเลย มีหยังปิดบังมีหยังเอา
ข้อยบ่ได้เว้าเด้อ
อืมผัวเจ้าได้จ้ะเว้าอยู่บ่
บ่ บ่ได้เว้า
<laughs>
ผัวจะไปใช้ผัวเจ้านะ
เอามาไปเกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวใช่
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาแน่ หมออยู่คนตายพุ่น
เกี่ยวข้าวอยู่คนใดผู้
<laughs> อยู่หน้าใต้ ไปเกี่ยวเขาแน่ข้อยว่า
อืม
ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย
บ่มอนงคือไปวันฉลิบ่
บันจิริ
ดู
บ้านเอื้อเจ้าบ่
แม่
บ้านนางแดงบ่
แม่
มื้อนี้
เห็นเห็นบ่ทางนั้น
อย่างว่าแล้วคือบ่ทัน
บ่อยู่เฮือนอยู่เฮือนเห็น
ไปจักเนาะมาจ่อย
อืม เราเห็นแล้ว นางลอย
ได้ยังกินมื้อนี้ตอนเช้ามื้อนี้
ขาย
เจ้า
กินปลาแล้ว
ลูกแต่เฮา เฮาลายดีบ่
เอา
ไปผมล้น
ผมโดนใช้ข่อยคือเห็นผมจับผมผมมาจะเข็ด
นี่เด้ เห็นเหรอ
อ๋อหล่นลายดี
นี่
แต่ย่านอันนี้เนาะบุญมี
นี่
จับเลยลดลด
ล้นโลด
แทงหัวโลนรถนั้นน้องหลอย
โอ้ย บ่เลย เอาไว้อย่างนั้นแหละ เมื่อเช้านี้เอาลูกแน่ พอดผักแน่
ใช่ว่าจะซักเครื่องชุดแต่พุ่นชุดพี่น่ะ
<laughs> ลูกคอยมาอยู่เลยเขายา
อ่าอย่าว่าไปก่อนคำยังบ่เห็นฮะ
ลูกคอยยังมาอยู่นะ มื้ออื่นเขาสิซัก
เบ้าตัว
เขาสิหอดพุ่นลักพุ่นเลย
เบ้าไปได้เลย
คือบ่ให้ผัวอยู่ก่อนอย่าง
โอ้ยผู้แห่งกันเตาอยากไปนะ
ไปก็แต่เลิกคุณบอกผัวจ้ะนะ
อยากไป ไปดิดึก
เออ เข้าได้ได้กินนะบ่ยังไป
ไม่ได้กินเลยไปเลยตอนนี้
ไปกินอยู่ทั้งหน้าเลย
แม่
อืม
ไปเลยเดี๋ยวเอาน้องบุญมีมึงอ่ะ
ว่า
เจ้าก็นั่งทาผัวเจ้า
คำผัวเจ้ามาถามหาบ่เห็นนี่เจ้าเจ็ดในไรเอากลับมา
โอ้ยผู้คอยหายโลด
ให้เจ้านะ
อืม
เห็นบ่
มันหายโลด
เจ้าก็ว่าจักไปทางไหนบ่ฮู้จักเจ้าก็ว่า
ป้าไปเพื่อนรถคอยไปนั่งเล่นอยู่เพื่อนช่างรถบ่เห็นสิหรอก
ว้าวว้าว
ฮะ
ว้าว คอยบ่หาย
วันนี้ไอ้เกิงเดือดเนาะ
อืม
เดือดอย่างนักเลยนะเนาะ
ยังหนักเลยไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนไปโลด
อ๋อ แม่เราสั่งให้ไปตามหาเลย
ตาหาเลย
ไปเลยไปตามหาเลยเราสิว่าได้เนาะ
เออ
อยู่ทางไหนสิว่าได้เนาะ
<laughs>
เจ้าก็สิไปบ่
โอ้เก่าแต่เฮานางโดย
ไปคือกันมั้ง ใบผมหล่นลายหลายฟ้า ทั่วคอยวีมูเช้านี้ก็เลยซ้ำหนึ่ง พูด
อ๋อดึงออกเป็นจุบเป็นจุบบดีนี่ เราก็เรียกแท้นี่
ดึงออกเป็นโตเป็นโตโลดน้องหลอยเอา
มาบานายันบ่มีผมอยู่บานานี่บ่โดนปกบานา ไปดึงออกไปดีหน่อยเนาะ
แทหัวโลนติ
อ๋อทิ่มไปตัวที่อีกบาทนี่
เออ ให้จะไปทิ่มไปเถอะที
เอฟซีจะให้เพิ่น นางโดย เฮ็ดแล้วเฮ็ดเฮ็ดแล้วเฮ็ดนางโดยเอ้ยเฮ็ดไปตัวที่ สร้างชีชันให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักเพิ่นชอบเพิ่นหัวพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าเพิ่นพอได้เบิ่งได้ชม
อย่าเฮ็ดมาจอย
บ่ได้นอนบ่คืนนี่คือหานอนบ่อนๆแท้ฮะ
อ้าวคอยกินยาได้เลยมื้อเช้านี้
อ๋อคำกินยาในเฮ็ดอยากให้อยากนอนแบบนี้บ่
อืม
กิน
โดยแต่ไผสิเออ
<laughs>
ลืมนะบ่อันนี้
ลืมเลยได้
เอาแล้วบ่ได้มามื้อเดียวนึงก็ลืมบัดนี้เนาะบ่จ้อย
ลืมไว้ลืมมาแท้ บ่น้องหลอย
ไป
เจ้าก็ลืมไว้แท้
มาได้ลืมแล้ว
มีแต่ว่าบ่ได้ลืมเรื่อยๆ
บอกไปเลยอีกเลยอีกดิ
เป็นย้อนเราอิงอันนี้บ่สิบ่ให้เราอิงให้เรามานั่งกลาง
พี่มานั่งข้างนี้
มานั่งพี่บ่ต้องอิง
มามานั่ง
เออ
นั่งจะบีนั่งจะบี
อิงเลยไม่แต่เทิงลงเทิงลง ห่วย มันก็โพดโพดแท้ๆ
เอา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  เอาไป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 น้ำเมย์แบบเนี้ย ไป น้ำเมย์
ไปกินผมไปบ่
เจ้าหน่อยลูกกินเด้อจะดึงถิ่มไปที่เด้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่เอ้ยบุญมีนะ
จบแล้วแก อืม
เอ้ยบุญเพ่งได้จ้ะเอิ้นมาไหม
อืม อืม มีเฮือนเหรอ
เมื่อแล้วน้องร้อยขนมนะ
หมดเลย
เอามาแบ่งเคยกินแน่
หมดแล้วบ่มีคอยให้เอื้อยคอยเมื่อวานนี้เลยลายหัดลาย
แม่นบ่
หมดเลยคอยให้ชบูนี่
เออ
ชบู
ฮู้จักแบ่งหมู่อยู่บ่เจ้ากะ
รู้จักแล้ว
ยันว่ามีมีมีหยังก็จะเก็บไว้แต่ผู้เดียวผู้เดียว
เชื่อคือกันคอยแบ่งให้
บ่
เส้นคือกันคอยแบ่งให้เอื้อย
บ้านนี้
โดย
แบ่งให้เบิดทุกอย่างเลย
เกิบ เกิบแน่
เติบแน่
แบ่งให้
มีหยังมีหยังแน่แบ่งให้เอื้อยบ้านน่ะมีหยังเอาให้เอื้อยบ้าน
สักอย่าง
เออ
ครบ
เอาครบแล้วมีหยังมีหยังไล่มาเว้า
ไล่มาที่น่ะ
สบู่นี่ สบู่แพบ ชักเครื่อง
สบู่แฟบ
ชักเครื่อง
เออ
ที่เกิบแน่
เออ
ที่เกเอ้ยเสียงอ้อยนี่
อีก
แม่
<laughs> เสื้อ
ส่งน้อย
เสื้อเสียงอ้อย
เออเสือน้อยครับมันส่งน้อย
แมน
เสือจะง้อย
กางเกงในกับเสือในหั่นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าอันภาษาเพิ่นแหละ
บ่มีหัด โดย
ที่ <laughs> ที่ว่าจักก็จงอ้อยจงอ้อย อ่ากางเกงในกับเสือในแบ่งให้เอื้อยนำ
แม่
เมื่อวานนี่เนาะ
เออแล้วก็ยังอีก
ลาย ลายตื้อ
เข้าได้ให้อยู่บ่
เขาไม่ได้ให้มันเมาเลยค่อยมีแล้ว
อ๋อ อ๋อเข้าเรามีแล้ว
มีแล้วเขาไปยังเอา
กับ กับเครียดบ่เอาให้น่ะ
แมน
อืม
เครียด
แล้วอะไรจะเอาเมื่อไรอะไร
ไป
อย่างเมื่อ บ่ลายไปไหนนะเนาะ
ไม่ได้ลายนะ
เอ อ เออเมื่อบ่ได้
เนี่ย
แบ่งเอาแบบนี้เก็บแบบนี้
น่ะจัง
แบกเอา
อืม
มันยังคือมีเชือกผูกแขนสีเหลืองสีแดงมา
ของเบาเล่าให้
มาลามาผูกให้บ่
เนาะ
คานไปคานมา
อย่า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 
คานไปคานมา
อยากลงตารางก็อยากปล่อยลงเนาะ
ไปไหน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  เฮ้
นอนนะบ่มื้อ
เฮ้